9 การาจนะครับ แล้วก็เดือนหน้าผมกำลังย้ายอู่ก็ดูตามดูใน
อ่ะ
ครับ
ย้ายไปอยู่แถวไหน
ซอยไปนิดนึง ครับ
อ๋อ
ซอยเดิม
ซอยเดิม
เข้าไปนิด
ซอยเดิมเลยย้ายลึกเข้าไปหน่อยนะ โอเค
เพื่อประหยัดค่าเช่า
ได้ ได้ครับ โอเค ก็เดี๋ยวยังไงสัปดาห์หน้าเดือน
ช่วยกันเราจะไปด้วยกันอย่างนี้ ถ้าปรับได้จริงๆบางทีการที่ย้ายงานก็น่าจะเป็นคำตอบได้เหมือนกันนะ
ถ้าเธอนั่นตัวเฮาเฮาสิเผาบ้านเธอเด้อตัวเฮาขอให้ไอจีลมเฟซถือถ้าลมทั่วลงบ่ฝืนเด้อเด้อเธอถ้าเธอนั่นตัวกันขอให้เป็นมัน
ตันน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสา
เลือกห้าไส้หมูหยองโบโลน่าหมูหยองปูอัดโบโลน่าปู
เพลงจากวงออสเตรเลียในปี 1980
เท่ามากกว่าเลมอน 100 เท่า ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันมีวิตามิน
คุณนพีในที่นี้ก็คือทรพีนั่นเอง ซึ่งเรียกกันใน
และหลีกเลี่ยงไม่ไปอยู่ในที่คนแออัดช่วยกันรับผิดชอบ
มีส่วนช่วยในกระบวนการ
คนขับปันดอกจานันบานแล้วกะลน คือคนนั้นหักแล้วกะหา
อื่นอีกมากมาย สนใจโทร
ปลอดภัยเร็วที่สุดก็จะดีเท่านั้นค่ะ ด้วยความห่วงใยนะคะ ปรารถนาดีจากสุขภาพกับเสียงเพลงพร้อมกับสมุนไพร
ฉันพบเธอ ก็จะ
นงนุชเด่นนาชม รูปเหมาะสมชาวสังคมพานิยมคอยหวังชมชม